โอเคครับก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ว่าคุณภาพชีวิตของชาวตำบลโคกสลุงนั้นเขาคิดเห็นกันอย่างไรในเรื่องนี้นะครับ เราต้องไปดูในเรื่องของความหมายของคำว่าสุขภาพชีวิตกันก่อน โอเคความหมายก็คืออะไรที่บอกคือความหมายคุณภาพชีวิตบลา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 ข้าม ความหมายคุณภาพชีวิตขององค์การอนามัยโลกนะครับ ได้กล่าวไว้ประมาณนี้โอ้ขี้เกียจอ่านมากยาว แต่สรุปสั้นๆง่ายๆ คือว่าคำว่าคุณภาพชีวิต ของตามความหมายขององค์การอนามัยโลกนั้นคือ มันมีความสลับซับซ้อนและเชื่อมโยงกันในหลายๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพกาย สุขภาพจิต ความสัมพันธ์ทางสังคม ความเชื่อ แล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นปัจเจกบุคคลต่างๆ ซึ่งและก็ความสัมพันธ์ต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งมันแยกออกจากกันไม่ได้เลย ฉะนั้นเราจึงแบ่ง คุณภาพชีวิตของชาวตำบลโคกสลุงนั้น แบ่งเป็น3ส่วนตามช่วงเวลาคือ จะกลับไปนี่ครับ คืออันแรกเป็น คุณภาพชีวิตของชาวตำบลโคกสลุงก่อนที่จะมีการสร้างเขื่อน 2คือคุณภาพชีวิตของชาวตำบลโคกสลุงเมื่อหลังมีการสร้างเขื่อนไปแล้ว และ3คือคุณภาพชีวิตของชาวตำบลโคกสลุง ในอนาคต อันแรก คุณภาพชีวิตของชาวตำบลโคกสลุงที่มีวิถีชีวิตก่อนการสร้างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ คือเราต้องเข้าใจในบริบท ก่อนว่าสังคมสมัยนั้นเนี่ยเป็นสังคมที่ มีวิถีชีวิตที่เชื่อมโยงและผูกพันกับธรรมชาติมาก มีการปลูกไร่ทำไร่ทำนาเอง และส่วนใหญ่ก็จะเน้นในการบริโภคเองซะเป็นส่วนใหญ่ ไม่ได้เน้นในการค้าขายเชิงพาณิชย์ มีเครื่องมือเครื่องใช้ในการประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ ยกอย่างเช่น การที่มีกระเดื่องข้าวใช่ไหม ครกกระเดื่องก็คือมันแสดงว่าชาวบ้านที่เนี่ยมีความสามารถในการพึ่งพาตนเองได้ มีครกกระเดื่องที่ใช้ในการตำข้าวกินเองได้ ไม่ต้องไปพึ่งโรงสีหรือว่าพึ่งสถานประกอบการอื่นๆ ชาวบ้านที่นี่มีการขุดหาของป่ากินเองได้ นี่คือรูปมันนกนะครับ ชาวบ้านที่นี่ มีการทอผ้าใช้เองได้ ไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าจากที่นอกข้างนอกเลย มีการทอผ้าใช้เอง การทำย่ามใช้เอง
อันนี้อสมคุณวัฒนาชาวบ้าน
และอาหารการกินของคนที่นี่ก็เป็นค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์อยู่คือ เป็นอาหารที่สามารถหาเองได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผักพวกปลา แล้วก็พวกของป่าทั้งหลาย ก็คือทำให้ชาวบ้านที่เนี่ยมีสุขภาพที่ดี ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของอาหารการกินสักเท่าไหร่ สุขภาพที่มาจากอาหารการกิน หรือสรุปง่ายๆก็คือว่า ชาวตำบลโคกสลุงนั้นวิถีชีวิตในอดีต จะมีความผูกพันและสอดคล้องกับธรรมชาติ นอกจากนั้นด้านที่2คือสุขภาพคุณภาพชีวิตทางด้านสภาวะจิตชาวตำบลโคกสลุงนั้นในอดีต จะมีความเชื่อมโยง จะมีวิถีชีวิตที่เชื่อมโยงกับพุทธศาสนามาก เพราะว่าเขาชาวตำบลโคกสลุงที่นี่นั้นจะใช้พุทธศาสนาในการดำเนินชีวิตเป็นเครื่องจรรโลงใจเป็นแนวทางในการปฏิบัติตัวให้อยู่ในศีลธรรมให้อยู่ในมีคุณธรรมจริยธรรมค้ำจุนจิตใจเอาไว้ นอกจากนั้น นอกจากมีความเชื่อเรื่องของพุทธศาสนาแล้ว ชาวชุมชนที่นี่ก็จะมีความเชื่อในเรื่องของผีสางเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์เรื่องของความลี้ลับพลังเหนือธรรมชาติยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการทำนาย แล้วก็มีเรื่องของผีสาง สิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ ในอดีตนั้นคุณภาพชีวิตทางด้านความสัมพันธ์ทางสังคมของชาวบ้านตำบลโคกสลุงนั้น จะมี บ้านที่อยู่ใกล้ๆกันมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันระหว่างเพื่อนบ้านไปมาหาสู่การแบ่งปันกันกินกันใช้ มันแสดงว่าชาวบ้านตำบลโคกสลุงในอดีตนั้นมี ความสัมพันธ์ที่แนบแน่น แต่จุดเปลี่ยนหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การที่มีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เริ่มเข้ามาเปิดเข้ามาในหมู่บ้านส่งผลกระทบต่อหมู่บ้านเราต้องเข้าใจก่อนว่าในบริบทของปีพุทธศักราช 2537 นั้น เป็นช่วงที่มีการก่อสร้างเขื่อนเราต้องเข้าใจว่าในบรรดาหลายๆประเทศเชื่อว่าเทคโนโลยีในการสร้างเขื่อนสามารถจะช่วยในการ กำจัดปัญหาและก็จัดการเรื่องเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรน้ำได้ ไม่ใช่ไม่เว้นแต่ประเทศไทยประเทศไทยก็มีเช่นกันก็คือทำให้เกิดโครงการก่อสร้างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ขึ้นแต่ว่าในการที่จะดำเนินโครงการใดๆที่มันส่งผลกระทบต่อทางด้านสิ่งแวดล้อมและคนในพื้นที่ที่มีการก่อสร้างนั้นจะต้องมีรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมหรือที่เรียกว่า EIA หรือ Environmental Impact Assessment ซึ่งถ้าเกิด ไม่ผ่านโครงการมันไม่ผ่าน EIA เนี่ยมันไม่ผ่านก็โครงการนั้นก็จะไม่สามารถ ถูกริเริ่มโครงการในการก่อสร้างได้ โดยข้อมูลทางด้าน EIA เนี่ยเราสามารถหาได้จากสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะมีฐานข้อมูลอยู่เรื่องของ EIA เราก็ไปหาดูว่าในอดีตเขามีไหมเรื่องของเนี่ยการจัดทำ EIA ปรากฏว่ามันมีเจออันนึงคือโครงการเขื่อนกักเก็บน้ำป่าสักที่โดยบริษัทคอนซัลติ้ง แต่ทว่า พอเมื่อไปจะลองอ่านดูแล้วเนี่ยมันปรากฏว่ามันไม่มีอะไรให้อ่านเลยฐานข้อมูล และ มันเป็นความผิดพลาดในอดีตของประเทศไทยและประเทศต่างๆทั่วโลก โดยที่ว่าสมัยในอดีตนั้นเราประเมินแค่ผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม เน้นในทางสิ่งแวดล้อมเท่านั้น แต่เราไม่ได้เน้นเรื่องของคนในพื้นที่ชุมชน คนในพื้นที่ของการสร้างโครงการนั้นว่าเขาจะได้รับผลกระทบอะไรอย่างไร ต่อมาในปัจจุบันเนี่ยมันก็เลยเริ่มมีคนสนใจในด้านของความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่มากขึ้น จาก EIA ก็เลยเปลี่ยนเป็น EHIA ย่อมาจาก Environmental Health Impact Assessment คือจะดูทางผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลต่อสุขภาพ แต่สุขภาพนี้มันเป็นองค์รวม มันจะถ้าเกิด อันนี้ไม่ได้เขียนไว้ เป็นสุขภาพจะองค์รวมคือจะดูว่าเมื่อมีโครงการนั้นแล้วเนี่ยส่งผลกระทบต่อทางด้านสิ่งแวดล้อมส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ส่งที่มันจะส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่นั้นอย่างไรบ้าง โดยเราต้องใช้ทั้งเรื่องหลักของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทั้งเรื่องของคุณธรรม จริยธรรมและศีลธรรมควบคู่กันในการประเมินผลงานวิจัยครั้งนี้ จึงทำให้โครงการขนาดใหญ่ที่มีการจัดตั้งขึ้นเนี่ย ผ่านการประเมินได้ยากขึ้น แต่เมื่อ ในอดีตนั้น เมื่อมันไม่ค่อยมี รายงานที่เน้นในเรื่องของคุณภาพชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่มากนัก ชาวบ้านส่วนใหญ่จึง รวมตัวกันเพื่อจะคัดค้านเขื่อน โดยมีเหตุผลหลักๆ ดังนี้ ข้อแรกคือชาวบ้านคิดว่าเงินที่จะได้รับจากการเวนคืนที่ดินนั้นไม่เพียงพอ ที่จะ ดำเนินชีวิต ในวิถีชีวิตที่เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตได้ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของถ้าโดนเวนคืนที่ดินปุ๊บไม่มีที่นาที่ไร่ ได้เงินเวนคืนมาก็ไม่แน่นะว่าเงินนั้นอาจจะไม่เพียงพอต่อการดำเนินชีวิตในอนาคตนั้นได้ 2 คือชาวบ้านในพื้นที่นั้นไม่อยากย้ายไปอยู่ที่อื่น 3 กลัวว่าวิถีชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปปรับตัวไม่ได้ 4 ชาวบ้านคิดว่าตัวเองน่ะไม่ได้ประโยชน์ใน ประโยชน์ของเขื่อนมากนัก คือเขื่อนสร้างมาก็ จะมีประโยชน์มากๆต่อชุมชนในพื้นที่ในจังหวัดอื่นมากกว่า คือได้ไม่คุ้มเสียนั่นเอง แต่ ชาวบ้านยอมถอยและ ล้มเลิกการรวมตัวขึ้น เพราะว่ามีสาเหตุ2ประการ ประการแรกคือคณะอนุกรรมการจัดหาที่ดินโครงการพัฒนาลุ่มน้ำป่าสัก และคณะกรรมการบริหารโครงการพัฒนาลุ่มน้ำป่าสัก ได้กำหนดหลักเกณฑ์ในการ จ่ายค่าเงินทดแทนเวนคืนที่ดิน โดยให้ราคาที่ดินกับที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ในราคาอัตราไร่ละ 70,000 บาท ถ้าเป็นที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์จะให้ในราคา 50,000 บาท ก็คือสรุปง่ายๆคือมีการเพิ่มเงินเวนคืนที่ดินให้ชาวบ้าน 2มีชาวบ้านรายหนึ่งเล่าว่ามีคนจากสำนักพระราชวังมาประกาศให้กับชาวบ้านในชุมชนได้รู้ว่าโครงการก่อสร้างเขื่อนนี้เป็นพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะชาวบ้านส่วนใหญ่จึงยินยอม ซึ่งมันสอดคล้องกับหลักฐานโดยมีวิทยานิพนธ์เล่มหนึ่ง ที่เขียนไว้คือเป็นวิทยานิพนธ์เรื่องพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านการแสดงวัฒนธรรมและกระบวนการรื้อฟื้นวัฒนธรรมไทยเบิ้งที่เขียนขึ้นโดยชาญวิทย์ ตีระประเสริฐในปี 2548 ก็คืออันนี้ต้องอ่านนะเดี๋ยวหาโดนหาว่าล้มเจ้า ในระยะเริ่มแรกปัญหาที่โครงการเขื่อนมีต่อกลุ่มชุมชนต่างๆจะเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจให้กับชาวบ้านในการที่จะต้องยอมอพยพออกไปจากพื้นที่กักเก็บน้ำโดยชาวบ้านบางรายไม่ยอมโยกย้ายเนื่องจากคิดว่าที่ดินเป็นของตนที่ได้อยู่อาศัยมานานจึงมองไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องไปโยกย้ายอยู่ที่อื่นในขณะที่มีชาวบ้านบางกลุ่มยินดีและต้องการเปลี่ยนแปลงที่ดินของตนให้เป็นเงินทุนรวมทั้งมีการกล่าวอ้างถึงความเป็นโครงการของในหลวงที่ชาวบ้านควรจะต้องยอมเสียสละในภายหลังเมื่อมีกระบวนการทำความเข้าใจและชาวบ้านได้รับทราบถึงอัตราการจ่ายเงินค่าชดเชยที่ค่อนข้างสูงรวมถึงชาวบ้านต้องยินยอมรับข้อเสนอในการอพยพเนื่องจากเป็นโครงการของในหลวง จึงทำให้ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั้นสามารถริเริ่มโครงการและก่อสร้างได้สำเร็จในปีพุทธศักราช 2542 แต่ทีนี้เมื่อมีการ